จ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็สิพาเพื่อนๆมาเบิ่งเอ่อข้อแตกต่างเนาะจ้ะเนาะ ระหว่างขี้เลื่อยละเอียดกับขี้เลื่อยหยาบนี่เขาแตกต่างกันขนาดใดเนาะจ้ะเนาะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่เป็นขี้เลื่อยละเอียดเนาะจ้ะเนาะนี่เนาะจ้ะนะ ขี้เลื่อยละเอียดนะจ้ะ อันนี้คือขี้เลื่อยหยาบเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งข้อแตกต่างของเขาเนาะจ้ะเนาะ ว่าเขาแตกต่างกันแบบใดเนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะจ้ะเพื่อนๆเนาะ อันนี้คือขี้เลื่อยหยาบเนาะจ้ะเนาะ เขาก็สิเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นแข็งๆจั่งซี้ล่ะเพื่อนๆนี่เนาะจ้ะเนาะ นี่คือขี้เลื่อยหยาบเนาะจ้ะเนาะ เพื่อเพื่อนๆน้องๆ คนใดกำลังสนใจสิเฮ็ดเห็ดเนาะจ้ะเนาะสิมาเล่าประสบการณ์เนาะจ้ะเนาะ ว่าขี้เลื่อยหยาบกับขี้เลื่อยละเอียดอันใดมันสิเฮ็ดยากกว่ากันเฮ็ดง่ายกว่ากันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้นี่ประมาณสองเดือนเนาะจ้ะเพื่อนๆเด้อ เอามาตากเอามาผึ่งเอามากลับกองทุกอย่างแล้วนะจ้ะ แต่ว่าก็ยังเป็นเม็ดๆเขาก็เป็นขี้เลื่อยหยาบเนาะจ้ะเนาะก็แบบจั่งใดล่ะ มันบ่เป็นผงเลยนะจ้ะเพื่อนๆมันก็สิเป็นแข็งๆจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะเพื่อเพื่อนๆน้องๆสนใจ ผู้ใดสิกำลังสิคิดอยากเฮ็ดเห็ดเนาะจ้ะเนาะแต่ไปเจอขี้เลื่อยแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เด้อจ้ะขี้เลื่อยหยาบจ้ะเนี่ย ตากไว้กับกองอยู่เป็นเกือบสองเดือนแล้วเนาะจ้ะเนาะก็ยังเป็นเม็ดแบบนี้เนาะจ้ะเนาะเป็นเม็ดแข็งๆหนาๆจั่งซี้ล่ะจ้า ที่จะพาไปเบิ่งขี้เลื่อยละเอียดเนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะจ้ะเพื่อนๆนี่เป็นขี้เลื่อย ละเอียดนะจ้ะเนาะเขาก็สิเป็นผงๆเด้อจ้ะ นี่จ้ะสิเป็นผงๆลุยๆเนาะจ้ะเนาะสิแตกต่างจากขี้เลื่อยหยาบแห้งเลยจ้ะเด้อ นี่เนาะจ้ะ นี่ก็รดน้ำเลยจ้ะเด้อรดน้ำให้เขาเก่าๆจ้ะ ให้เขาเก่าเก่าเร็วขึ้นเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวก็สิได้กลับกองผึ่งจ้ะ เพื่อเพื่อนๆน้องๆสนคนใดที่สนใจกำลังสิเฮ็ดเห็ดเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ไปเจอแบบขี้เลื่อยหยาบเนาะจ้ะหรือขี้เลื่อยละเอียดเนาะจ้ะเนาะ สิมาเล่าประสบการณ์ว่าเฮ็ดขี้เลื่อยหยาบนี่มัน ยากง่ายกว่าขี้เลื่อยละเอียดขนาดใดเนาะจ้ะ จ้า นี่เนาะจ้ะเนาะขี้เลื่อย หยาบจ้ะนี่เนาะจ้ะ เม็ดลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ คันเพื่อนๆคนใดที่ไปรับขี้เลื่อยหยาบมาเนาะจ้ะเนาะ การเฮ็ดก้อนอาจสิยุ่งยากจักหน่อยจ้ะเขาสิเฮ็ดยากจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆเด้อ การใส่น้ำใส่หยังก็บ่คือกันเนาะจ้ะเนาะสิสิหลายกว่าขี้เลื่อยละเอียดจ้ะ หม้อแรกที่เฮ็ดเลยเนาะจ้ะเนาะอยู่ในฟาร์มนี่นึ่งบ่สุกเลยเด้อจ้ะเพื่อนๆเด้อ ก็เลยโทรไปถามโรงเลื่อยเพิ่นจ้ะเพิ่นก็เลยให้คำปรึกษา เพิ่นว่าคันได้รับขี้เลื่อยหยาบมานี่ คันสิคันสิใส่น้ำนี่ ต้องพักไว้เป็นคืนหนึ่งเด้อจ้ะเพื่อนๆแล้วก็อยู่ในฟาร์มนี่ก็สิพักไว้เด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆเด้อ ใส่น้ำใส่ เครื่องทุกอย่างจ้ะแล้วก็พักไว้หนึ่งคืนเนาะจ้ะเนาะให้ให้ขี้เลื่อยเขา ให้ขี้เลื่อยเขาดูดน้ำก่อนเด้อจ้ะเนาะ ตื่นเช้ามาก็เขาก็สิแห้งลงแล้วก็ต้องต้องใส่น้ำเพิ่มเด้อจ้ะเพื่อนๆเด้อต้องใส่น้ำเพิ่มอีกจ้ะ กะซั้นก็สินึ่งบ่สุกเลยเด้อจ้ะเนาะรอบแรกนึ่งบ่สุกเลยจ้ะเพราะว่ารอบแรกอะ บ่เข้าใจเนาะจ้ะเนาะบ่ทันได้เคยเจอขี้เลื่อยหยาบจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ เคยเฮ็ดแต่ขี้เลื่อยละเอียดเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็แนะนำว่าให้ต้องใส่น้ำพักไว้คืนหนึ่งก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวก็ตื่นเช้ามาก็ ใส่น้ำเพิ่มอีกเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆใส่น้ำเพิ่มอีก จั่งค่อยสิเฮ็ดได้เนาะจ้ะนะเพราะว่าเพิ่นก็ต้อง ต้องดูดน้ำก่อนจ้ะเนี่ยขี้เลื่อยหยาบนี่จ้ะต้องดูดน้ำซะก่อนคันซั้นคันซั้นสิแห้งเลยนะจ้ะ คันใส่น้ำปุ๊บเฮ็ดปั๊บนี่บ่ได้เลยจ้ะมันสิแห้ง แล้วก็สินึ่งบ่สุกนำเนาะจ้ะ นี่แหละคือคือข้อเสียของเขาเนาะจ้ะเนาะขี้เลื่อยขี้เลื่อยหยาบแบบนี้น่ะจ้ะ ข้อดีของเขาก็คือ เชื้อเดินเร็วนะจ้ะเพื่อนๆเนาะคันเพื่อนๆรู้จักวิธีแล้วก็ก็ง่ายเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ เชื้อเขาเดินเร็วกว่าขี้เลื่อยละเอียดเนาะจ้ะเนาะเนี่ย แต่ว่าการอัดก้อนอัดหยังก็ก็สิยากพอสมควรเด้อจ้ะเพื่อนๆ อัดแน่นเนาะจ้ะเนาะต้องอัดให้แบบแน่นเลยจ้ะเพราะว่าเวลานึ่งนึ่งมาแล้วเขาก็สิแบบหลวมๆเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิได้อัดเนาะจ้ะเด้อเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะว่าเวลาอัดนึ่ง อัดก้อนนี่แน่นขนาดใดแล้วก็เวลานึ่งสุกมาแล้วนี่เขาสิหลวมขนาดใดเนาะจ้ะเนาะ เพื่อเพื่อนๆน้องๆคนใดสนใจกำลังสิอยากเฮ็ด เฮ็ดอันนั้นโรงเห็ดเนาะจ้ะเนาะแล้วมาเจอขี้เลื่อยแบบนี้เด้อจ้ะเด้อ นี่เนาะจ้ะประสบการณ์ตรงเลยจ้ะเนี่ย ก็ยากพอสมควรจ้ะแต่ว่าคันพอเข้าใจแล้วก็ก็บ่ยากคือกันน่ะจ้ะก็ก็บ่ยากปานใด แต่ว่าใหม่ๆก็ บ่เข้าใจคือกันว่า ตากขี้เลื่อยมาเป็นเดือนๆสองเดือนก็ยังเป็นเม็ดแข็งๆอยู่ลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเนี่ย เขาก็บ่ละเอียดขึ้นเด้อจ้ะเด้อตากไว้สองเดือนก็แข็งคือเก่าเนาะจ้ะแบบนี้ล่ะจ้ะเนี่ย แต่ว่าเชื้อเขาเดินเร็วเนาะจ้ะเนาะข้อดีของเขาเชื้อเดินเร็วมากจ้ะ อัดก้อนให้แน่นเด้อจ้ะเด้อคันเจอขี้เลื่อยแบบนี้อัดก้อนให้แบบแน่นเลยล่ะจ้ะ เวลานึ่งมาก็เขาก็สิหลวมจ้ะหลวมทุกก้อนเลยจ้ะถึงสิแน่นขนาดใดก็หลวมเนาะจ้ะเนาะ คันเป็นขี้เลื่อยละเอียดนี่คันอัดแน่นแล้วเขาก็สิแน่นเลยเด้อจ้ะนะ จ้า เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิได้อัดก้อนนะจ้ะเนาะเดี๋ยวสิถ่ายมาให้เบิ่งว่าเวลาอัดแล้วแน่นขนาดใดเวลานึ่งแล้วหลวมขนาดใดเนาะจ้ะเนาะ จ้าก็ เดี๋ยวคันมีข้อมูลดีๆความรู้ดีๆก็สิมาเล่าสู่กันฟังเนาะจ้ะเนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมและติดตามจ้าขอบคุณหลายๆจ้า